มีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นของขลังที่มีพุทธคุณครบครอบจักรวาลนอกจากจะใช้เป็นเครื่องป้องกันตัวจากภัยอันตรายภูตผีปีศาจร้ายต่างๆยังมีฤทธิเดชและพลังอำนาจอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนานสานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP ที่ 6 ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของขลังสายพุทธคุณมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อชื่อดังจากจังหวัดนครสวรรค์เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ หลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพเป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศในสมัยที่หลวงพ่อท่านได้ยังมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้กับลูกศิษย์หลากหลายอย่างแต่ที่โด่งดังมากเป็นพิเศษและหลายคนต่างก็อยากได้มาไว้บูชานั่นก็คือมีดหมอโดยท่านได้ศึกษาวิชามีดหมอมาจากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ต่อมาท่านก็ได้สร้างมีดหมอของท่านเองขึ้นมา ซึ่งในการสร้างมีดยุคแรกนั้นท่านได้สร้างมีดเล่มใหญ่ให้แก่ควานช้างของท่านเองต่อมาจึงเรียกกันว่ามีดควานช้างหลวงพ่อเดิมและได้มีการสร้างมีดออกมาหลากหลายรูปแบบจนกระทั่งในช่วงหลังท่านก็ได้ทำมีดให้มีขนาดเล็กลงเพื่อให้สามารถพกพาติดตัวและสามารถใส่ในกระเป๋าเสื้อได้ในที่สุดหรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อมีดหมอหลวงพ่อเดิมแบบในปัจจุบันนั่นเอง โดยหลวงพ่อได้มีเรื่องราวการสร้างปาฏิหาริย์ไว้อย่างมากมายหนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสนใจนั่นก็คือ เรื่องของนายแกละพ่อค้าในตลาดตาคลีซึ่งได้ไปเที่ยวที่อำเภอตากฟ้า และได้เกิดไปมีเรื่องราวกับนักเลงเจ้าถิ่นซึ่งมี2 คนแถมด้วยปืนอีก2 กระบอกทว่านายแกละได้พกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยเมื่อเจ้าถิ่นทั้งสองลั่นกระสุนปืนเข้าใส่ร่างของนายแกละต่อหน้าผู้เห็นเหตุการณ์นับ10 คนคมกระสุนไม่อาจเจาะผ่านร่างของนายแกะได้แต่ประการใด และทำให้นายแกละรอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์ในท้ายที่สุด ซึ่งพลังอำนาจของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น มีพุทธคุณครบครอบจักรวาล ครบถ้วนในทุกด้าน เป็นเครื่องรางอันดับหนึ่ง ที่นักเล่นเครื่องรางต้องมีไว้ในครอบครอง เป็นมหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย สามารถป้องกันเขี้ยวงา ป้องกันคุณไสยหรือการกระทำย่ำยีอื่นๆได้ และนอกจากนี้ยังสามารถป้องกันภูตผีปีศาจร้ายได้อย่างครบครัน กล่าวโดยสรุปแล้ว นอกจากมีดหมอหลวงพ่อเดิม จะสามารถป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจร้ายได้อย่างครบครันแล้ว ยังมีพร้อมด้วยพุทธคุณครบครอบจักรวาล และยังเป็นมหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งปวงอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิดลองคาดเดากันดูนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม HomeSweetHome Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมท่านใด อยากไปกราบไหว้สักการะสังขารหลวงพ่อเดิม ก็สามารถไปได้เลยที่วัดหนองโพอำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง HomeSweetHome Online ที่จะมีมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ